สร้างอย่างนี่ใครแค่กุญแจนี่
เอกสุโขทัย
สุโขทัย
ครับเอกสุโข
ช่างทำกุญแจ ชื่ออะไรเนาะ ชื่อ
เอกสุโขทัยครับ
เอกสุโขทัย หมายเลขโทร ศูนย์ เก้า แปด หก สาม ห้า สี่ แปด เก้า สอง
ครับ
โอเค มีการหยุดป่ะเนี่ย เพื่อเหตุทุกมือเลยครับผม
ผมผมหยุดวันอาทิตย์ครับแต่
วันอาทิตย์ว่ะ
ครับ
ที่ตลาด
หยุดบอกว่าแต่นี่หยุด มันกระโดดเนี่ยผมเลย
อยู่ตลาดหนองแคนเนาะ
ครับ
อำเภอวาปีจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดเลย อย่างครับผม
ใช่
ก็ตัวหนึ่งบล็อกตัวตัวหนึ่งทำตาม
บล็อกตัวนี้เป็นตัวตามตัว